สกรระดับอำเภอเมืองสระแก้วบริหารงานโดย นางอาภรณ์เลิศกิจคุณานนท์ กิจกรรมในห้วงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายธนากรดอนเหนือ อธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยม ติดตามนโยบาย และให้กำลังใจบุคลากร นักศึกษาในสกรระดับอำเภอเมืองสระแก้ว ที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายชาญณรงค์หล่อแหลม นำนักศึกษาเข้าร่วมการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ระดับภูมิภาค ชื่อโครงงานเครื่องตัดหญ้าพลังงานไฟฟ้า ได้ไปต่อระดับประเทศ นางสาวรัตนพรว่องประสิทธิ์ นำนักศึกษาเข้าร่วมการประกวดไซโชว์ ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาสระแก้ว อำเภอเมืองสระแก้ว จังหวัดสระแก้ว ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สกรระดับอำเภอเมืองสระแก้ว และห้องสมุดประชาชนจังหวัดสระแก้ว ร่วมจัดกิจกรรมในโครงการจังหวัดเคลื่อนที่ เติมสีสันด้วยกิจกรรมส่งเสริมการอ่านเชิงรุกที่หลากหลาย สร้างสรรค์ ระหว่างวันที่ สามสิบ กรกฎาคม ถึง หนึ่ง สิงหาคม สกรระดับอำเภอเมืองสระแก้ว และห้องสมุดประชาชนจังหวัดสระแก้ว จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านให้แก่ศูนย์อพยพภายในจังหวัดสระแก้ว สามารถติดตามได้ที่ เฟซบุ๊ก